ใครที่ชอบกินลาบต้องระวังนะครับ นอกจากหมูกระทะที่มีโอกาสกินหมูดิบเข้าไปแล้ว ยังมีลาบอีกหลายชนิด โดยเฉพาะลาบที่มันสุกๆดิบๆ คุณต้องฟังตรงนี้เลยนะครับ และถ้าเพื่อนคุณยังไม่รู้ คุณจะต้องแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนคุณด้วย เขาจะได้ปลอดภัยกันครับ เมนูที่คุณต้องระวังเลยคือลาบดิบที่เป็นเนื้อครับ มีซอยจุ๊ มีก้อย ต้มเลือดดิบ และเนื้อวัวที่ไม่สุกครับ หรือพวกมีเดียมแรเนี่ยต้องระวังนะครับ คุณก็คงจะเถียงผมสินะครับ ว่าจริง ๆ มันก็กินได้นี่ครับ ก็ยังกินสเต็กมีเดียมแรกันเป็นเรื่องปกติเลย คือต้องบอกอย่างนี้ครับ ช่วงนี้มันมีโรคอยู่อันนึง ชื่อว่าแอนแทรกครับ ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจนะว่าคุณรู้จักกันหรือเปล่า แต่โรคนี้จะดังในต่างประเทศมากๆ โรคนี้ก็คือเป็นเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่อยู่ในเนื้อครับ ซึ่งมันจะสร้างสปอร์แข็งแรงมาก ทนทานอยู่ในดินได้นานหลายสิบปีเลยนะครับ พอสัตว์ที่มากินหญ้าหรือว่าดินที่มันปนเปื้อนเชื้อเหล่านี้ครับ มันก็จะเข้าไปอยู่ในตัวมัน แล้วพอคุณกินเข้าไปก็เข้าไปที่คุณด้วย และนั่นคือสิ่งที่คุณต้องระวัง ทีนี้คุณก็ต้องรู้แล้วครับว่าเชื้อแอนแทรกเนี่ยมันเข้าไปสู่คุณทางไหนได้บ้าง อันแรกเลยคือผิวหนังครับ ถ้าคุณไปสัมผัสหรือจับสัตว์ที่ติดเชื้อเหล่านี้นะ คุณก็มีโอกาสติดเชื้อได้เช่นเดียวกันครับ อันที่ 2 คือจากทางเดินหายใจ ถ้าหากคุณสูดสปอร์เข้าไปมันจะรุนแรงมากๆครับ อันที่ 3 คือทางเดินอาหารครับ จากการกินเนื้อสัตว์ที่ติดเชื้อนั่นเอง แบบเนื้อสัตว์ที่ไม่ผ่านการปรุงสุกอะครับ อย่างที่ผมบอกไปครับ ลาบ ซอยจุ๊ ดิบๆ ทั้งหลายเนี่ย แล้วทางแก้ล่ะทำยังไงดีล่ะทีนี้ ง่ายๆครับ ก็คุณก็อย่ากินเนื้อดิบกึ่งสุกกึ่งดิบอะไรเหล่านี้ ทำให้มันสุกก่อนแล้วค่อยกิน อันที่ 2 คือคุณควรที่จะต้องเลือกเนื้อจากแหล่งที่มาที่คุณไว้ใจได้ คุณก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนคุณด้วยนะครับ เผื่อเพื่อนคุณกำลังกินลาบดิบลาบก้อยอยู่ จะได้ระวังตัวกันถูกครับ แล้วคุณมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ลงมาได้เลยครับ